สวัสดีครับ winnit Channel พาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศ วิวสวยๆตอนเช้าๆแบบสบายๆเมื่อวานนี้ร้อนมากเลยครับ วันนี้เราก็ จะขึ้นบนอีกแล้ว เมื่อวานหนึ่งห้าสองวันนี้มาหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนี่เสาเจ็ดสิบสองต้นนะครับ เสาเจ็ดสิบสองต้นไปเชื่อมต่อกับหนึ่งห้าสอง แถวแถวหน้า หน้าวัด พระนอนนะครับวัด หลวงพระเจ้า นี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เด็กสแลบครับเก็บพื้น ก็ได้ไป สักสิบเพียละ เพียก็ห้าสิบแปด สามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ เมตร ก่อนจะขึ้นไปแล้วก็ มา เก็บภาพทุ่งนาสวยๆ ฝาก เพื่อน ชาวยูทูบเบอร์ ชาวครีเอเตอร์ นี่ครับวัดพระนอนหรือวัดดงพระเจ้าครับ เป็นรอยต่อระหว่างหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง พื้นก็เสร็จหมดแล้วนะครับเสาเจ็ดสิบสองต้นเสร็จหมด ตอนนี้ก็ไล่ เก็บงาน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับก็พา ไปชมการทำงาน เก็บวิวที่สวยครับ เหนื่อยอีกแล้วครับวันนี้ เมื่อวานเจ็ดงาน ร้อนระเบิด ครับ นี่ครับเด็กสลับ นี่ครับ ห้า หนึ่งห้าหนึ่งนะครับยาวไปจนถึง สถานี หน้ามอพะเยา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับก็เก็บคลิปข้างล่างกัน วิวสวยๆ เจ็ดสิบสองต้น อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งแถว ตรงนี้เราอยู่แม่กาหลวง นี่ครับเป็นแถวยาว ตัวนี้ก็ ไปบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ช่วงเสา สะพานรถไฟที่ยาวที่สุดใน ในไทยอะนะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับท่านผู้ชม ครับก็เก็บวิว ด้านล่าง ประมาณนี้นะครับเจอกันด้านบนครับตามมาครับ